หลังจากที่ผมได้ลงคลิป Kawhi ไฮไลท์ไปเมื่อครั้งก่อนนะจะเป็น Kawhi ที่ผมได้เล่นเป็นครั้งแรกๆเนาะเป็นไฮไลท์จาก stream ผมนั่นเองนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังเป็น Kawhi เอ็น หนึ่ง อยู่นะซึ่งตอนนี้ผมได้ทำการไปอัพ Kawhi เพิ่มมาแล้วครับหลังจากที่เล่นไปเล่นมาแล้วรู้สึกว่าโหตัวมันวิ่งช้ามากครับจนผมรู้สึกแบบมันทนไม่ไหวแล้วอะผมก็เลยรีเดิร์กทิ้งนะครับมาอัพเป็น Kawhi เอ็น สี่ ครับเพื่อเพื่อที่จะเอานี่ครับ defensive movement speed นะครับก็คือเมื่อเวลาเราวิ่งเข้าหาฝั่งตรงข้ามนะครับเราจะมีค่า movement speed เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก หกเปอร์เซ็นต์ ครับเอออันนี้ดีมากนะครับและยิ่ง attribute นะครับของ Kawhi ผมใส่เป็นวิ่งเข้ามาอีก แปดสิบสี่นะครับกลายเป็น แปดสิบสี่เนาะซึ่งจะทำให้ผมถ้าบวกอีก หกเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ประมาณแบบสัก เก้าสิบ ได้นะครับเออถ้าให้ผมวิ่งแบบวิ่งเร็วขึ้นมานะผมก็เลยว่าเออแบบเนี้ยเล่นโอเคเลยนะครับเพราะว่ามันวิ่งช้าเกินจนผมรู้สึกไม่ไหวผมต้องไปเอา movement เอาอะไรมานะครับ <laughs> คลิปนี้ผมก็เลยจะมารีวิว Kawhi แบบเต็มๆแล้วกันเนาะว่าตัวมันเป็นยังไงอะไรยังไงเผื่อคนยังอยากตัดสินใจกันอยู่นะครับเริ่มกันที่ rune แล้วกันเนาะ rune นะครับ Kawhi ผมใช้อยู่ประมาณสองเซตนะครับก็คือเซตแรกนะจะเป็น steal ยี่สิบห้าครับอันนี้คือ steal สุดไปเลยนะครับกับค่าสามแต้มเพิ่มขึ้นมาเนาะอ่ะอันแรกผมจะใช้เป็น on fire นะครับเป็นสามแต้มกับ steal นะอันนี้น่าจะล็อกไว้แล้วนะครับว่ามันไม่มีอันอื่นที่ดีไปกว่าอันนี้แล้วนะครับสีแดงเนาะอันสีเขียวนะครับผมจะใช้เป็น workhorse นะครับจะได้ค่า steal movement แล้วก็ dribble มาครับจะทำให้เราได้ค่า steal ยี่สิบห้า มาเนาะส่วนสีฟ้าจะเป็น mobile defender นะครับจะเป็น movement block steal เนาะ Kawhi ได้ใช้ทุกค่าเลยนะครับอันนี้ค่อนข้างดี dribble ก็มีนะครับ movement ก็มี block ก็ได้นะครับเอออันนี้อันนี้ค่อนข้างดีนะแต่ถ้าใครรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปนะครับแบบว่าค่า steal มันล้นเกินนะจนแบบเอาไปเติมค่าอื่นดีกว่าก็ก็แนะนำเป็นอันนี้ก็ได้ครับจะเปลี่ยนสีเขียวเป็น interceptor ครับอันแรกเป็น on fire เนาะ mobile defender เหมือนเดิมครับแล้วก็จะเป็น interceptor เพิ่มขึ้นมาครับก็คือจะได้ค่า strength กับ steal ครับค่า strength เอาไว้ทำไมนะครับเอาไว้ตอนที่เวลาเขาเลี้ยงครับแล้วเราสามารถชนเขาหยุดได้ครับพอชนเขาหยุดปุ๊บเราสามารถที่จะจ้วงต่อได้นั่นเองครับเออผมก็แนะนำอันนี้ก็ค่อนข้างดีนะเอาไว้ชนพวกลำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเออพวกเคอร์ลงเคอรี่อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับใช้ rune strength ได้เนาะเอาไว้ชนหยุดได้ครับส่วน weight เนี่ยผมลอง rune นี้แล้วเวลาการ weight เนี่ยไม่ไหวครับผมใช้ rune strength นะต่อให้ผม strength ผมเยอะมากนะครับตอนนี้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบได้ weight ก็คือชนผมปิวอยู่ดีครับผมก็แนะนำว่าถ้าเจอ weight ก็ไป steal ยี่สิบห้าเลยก็ดีครับคือผมดักชนหยุดได้นะแต่แบบตัวผมกระเด็นตลอดเลยครับก็จะใช้เป็นสองเซตนะครับหลักๆเนาะทีนี้มาถึงเรื่องทิปการ steal นิดนึงนะครับทิปการ steal ของ Kawhi เนี่ยผมก็ยังงงๆอยู่นะว่าแบบเอ้ยจังหวะไหนมัน steal ได้จังหวะไหนมัน steal ไม่ได้กันแน่ก็ก็ยังงงอยู่ครับตอนที่รอวงเต็มเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งรีบ steal นะครับตอนวงขึ้นแล้วเนี่ยแนะนำให้จิ้มก่อนนะครับให้เรากด tapping D เนี่ยเลขสามนะครับกดค้างไว้นะตอนที่วงมันขึ้นนะครับจากฝ่ายตรงข้ามได้บอลแล้วนะครับหลังจากที่มันขึ้นวงแล้วเนาะแนะนำว่าให้กดค้างไว้ครับรอจนกว่ามันจะจิ้มนะแล้วค่อย steal นะครับอย่าเพิ่งไป steal นะอย่าเพิ่งไปรีบ steal นะครับนะนี่นะครับผมจะรอนะ โอเคครับ เนี่ยปะพอจิ้มปุ๊บแล้วค่อยตบครับเออแบบนี้นะครับให้มันจิ้มก่อนเนาะแล้วพอเขาหยุดแล้วค่อยตบนะครับจะ ulti เลยก็ได้นะครับเผื่อการันตีเนาะเผื่อมันตบไม่หลุดนะครับถ้าไม่งั้นเขาเขาอยู่ในสถานะแบบวิ่งหรือว่าเลี้ยงอยู่หรือว่าเนี่ยครับพอจิ้มปุ๊บตบได้เลยครับ เออพอจิ้มปุ๊บค่อยตบนะผมแนะนำให้พอวงขึ้นเนี่ยให้รอไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบ steal ถ้ารีบ steal มันอาจจะหลุดตำแหน่งได้นะครับเดี๋ยวผมรอให้จิ้ม อ่ะ มันไม่จิ้มนะครับบางทีมันก็ไม่ติดนะ อ่ะเดี๋ยวผมรอให้จิ้มใหม่อ่ะจิ้มปุ๊บผม ulti เลยก็ได้นะครับ อย่างนี้นะแนะนำว่าให้รอก่อนสักแป๊บหนึ่งครับถ้ามันไม่หลุดหรือว่าเขา เนี่ยครับเห็นไหมถ้าถ้าเราไม่จิ้มเนี่ยแล้วเขาอยู่ในสถานะเนี่ยเราจะ steal ไม่ได้นะจะกลายเป็นว่าเราหลุดตำแหน่งไปเลยนะครับแนะนำว่าให้รอให้จิ้มก่อนนะครับเออถ้าไม่จิ้มก็ไม่เป็นไรครับก็ป้องกันตามปกตินะเราอย่าไปมุ่ง steal เยอะนะครับถ้าเล่นคาวายนะรบกวนให้ได้ตบให้ได้ก็พอนะครับเราอย่าไปมุ่ง steal เยอะ เนี่ยถ้าเขายืนเฉยๆเราก็ steal ได้นะครับหรือเขาแบบไม่ยอมส่งสักทีก็ steal ได้นะแต่บางทีมันก็จะไม่ติดนะครับถ้ามันอยู่ในสถานะอะไรปุ๊บเขาชูดเอยเขาส่งเอยเนี่ยมันจะอดเลยนะครับก็ประมาณนี้นะเออให้รอจิ้มให้ได้ก่อนอันนี้จะชัวร์ที่สุดนะครับส่วนด้านการทำแต้มนะครับเรื่องการทำแต้มก็ไม่มีอะไรมากครับแค่เลี้ยงเข้าไปแล้วก็เข้าไปอยู่จุด dunk ให้ได้แค่นี้ก็พอครับเออเนี่ยฟึบแล้วมันจะ dunk ได้เลยนะอันเนี้ยดีนะครับถ้าไม่มีใครยืนใต้แป้นเนี่ยเราขึ้น dunk ได้เลยนะส่วนไอ้ท่าที่มันเป็น drive ตรงนี้ครับแล้วชูตเร็วเนี่ยผมแนะนำว่าใช้ลักไก่ได้ครับแต่แบบเกมนึงอาจจะได้ใช้ประมาณแค่รอบสองรอบนะครับ มันใช้ยากมากนะท่านี้แนะนำให้ กดเร็วเลยครับกดเร็วแล้วชูตเลยเนาะ เนี่ยเลี้ยงทีเดียวชูตเลยครับถ้าเขาประกบห่างนะเลี้ยงทีเดียวแล้วชูตเลยครับถ้าไม่งั้น เราเลี้ยงเร็วๆถ้าเราเลี้ยงนานๆเขาจะกันทันนะครับถ้าเราไปเผลอเลี้ยงแบบเนี้ยแล้วก็ชูตอย่างเงี้ยมันไม่ทันนะครับเออเราจะชูตไม่ทันนะครับเขาจะวิ่งมากันทันแต่ถ้าเราเผลอๆจังหวะเผลอๆครับได้บอลมาเขายืนห่างแล้วเราชูตเลยครับ เออทีเดียวพอนะครับส่วนถ้าหมุนเนี่ยต้องรอมีพื้นที่ว่างจริงๆนะครับมันถึงจะใช้ได้เนาะถ้าเกิดว่ามีเซนเตอร์อยู่ข้างในก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาจะมากันทันเนาะแบบเราพุ่งมาปุ๊บอย่างนี้แล้วเราหมุนยิงอย่างเงี้ยได้นะครับหรือว่าเราอยู่เส้นสามแต้มนะครับแล้วเราเลี้ยงมาฟึบอย่างนี้เออก็หมุนยิงอย่างนี้ได้ครับเราไม่ต้องไปใช้ใกล้ๆก็ได้นะครับมันสามารถใช้ขอบๆได้นะไอ้ท่าหมุนยิงเนี่ยเนี่ยครับเราใช้ขอบๆตรงนี้ก็ได้นะครับเห็นปะ มันไม่จำเป็นต้องไปใช้ข้างในตรงกลางขนาดนั้นก็ได้นะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเซนเตอร์มันจะตามเรามากันทันเนาะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคาวายนะแนะนำว่าอย่าเพิ่งรีบ steal นะครับเออใจเย็นไม่ได้ steal ไม่เป็นไรนะครับวงขึ้นแล้วแบบไม่ได้ steal ไม่ได้จังหวะก็ไม่เป็นไรนะครับเออป้องกันไปตามปกติครับพอวงมันขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเขาฝั่งเขาจะโลกเองเราต้องอย่าโลกนะครับวงขึ้นเนี่ยไม่ใช่เราโลกแล้วก็รีบ steal นะครับต้องเป็นฝั่งเขานะที่ต้องโลกนะครับเออเรานิ่งๆไว้ครับวงขึ้นแล้วนิ่งๆไว้รอจังหวะเอานะครับตัดสินใจให้ดีๆนะครับว่าจะ steal จังหวะไหนเนาะไม่งั้นมันจะเสียจังหวะทันทีครับนะสำหรับท่านะครับท่าคาวายเนี่ยเอาจริงๆคาวายเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่าท่ามันมีให้ครบอยู่แล้วไอหมุน fade ก็มีมาให้แล้วนะครับ drive ก็มีมาให้แล้ว dunk ก็มีมาให้แล้วนะครับวิ่งแล้ว steal ก็มีมาให้แล้วนะครับท่ากันก็มีมาให้มีมาให้หมดแล้วนะครับท่าเนี่ยไม่จำเป็นต้องอัพเยอะเลยครับเอาจริงๆอัพแค่ท่านี้ก็เผลอๆก็เล่นได้แล้วนะท่า passive เนี่ยก็คือเวลาที่เขา ทำ dead ball นะครับเป็นบอลตายปุ๊บ stack เราจะเต็มทันทีนะครับเอออันเนี้ยดีท่านี้ดีแนะนำให้อัพนะครับส่วนท่าอื่นๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้ใช้เลยครับก็มีหนึ่ง skill ครับที่แนะนำเนาะแล้วก็อัพเป็นท่านี้ก็ได้ครับ Tempo Drive สอง skill ครับประมาณนี้ส่วนท่านี้เนี่ยจะอัพก็ได้นะครับหรือไม่อัพก็ได้นะก็คือหลังหลังจากที่เราพุ่ง steal เสร็จปุ๊บนะครับไอ้ skill วิ่งเร็วเราอ่ะจะ reset cooldown ทันทีนะครับซึ่งก็ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันครับ <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันแต่มันดีนะมันดีนะครับเออแต่ว่าใครมี skill น้อยก็ไปอัพ skill อื่นก็ได้ครับไม่มีปัญหาเนาะส่วนไอ้หลบสกรีนนี่ก็ไม่ต้องไม่ต้องก็ได้ครับไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันก็ประมาณนี้ครับมีท่าเดียวเลยที่ request ก็คือท่านี้นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยค่อยๆอัพเอาก็ได้เนาะธรรมดามันมีมาให้ครบอยู่แล้วนะครับส่วน Enhance นะครับที่ผมแนะนำนะ Enhance ที่ผมแนะนำก็เนี่ยครับ เอ็น สี่ ใครอยากทำ เอ็น สอง เนี่ยผมว่าไม่แนะนำครับถ้าจะเอา เอ็น สอง เนี่ยผมว่าไปสี่เลยดีกว่าครับถ้าใครแบบมีงบพอแค่ เอ็น สอง เนี่ยผมแนะนำว่าเอาไปเติม N ตัวอื่นดีกว่าครับเออเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีผลขนาดนั้นครับแค่เพื่อนเราจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การรบกวนมากขึ้นแค่นั้นนะครับซึ่งรบกวนเพื่อนเรามันก็โอเคอยู่แล้วนะมันไม่ได้มีผลขนาดนั้นนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Kawhi เอ็น สี่ นะเดี๋ยวไปชม gameplay กันแล้วกันนะครับว่า Kawhi เอ็น สี่ เนี่ยจะวิ่งเร็วขึ้นขนาดไหนเนาะหลังจากที่ผมได้ไปลองมาแล้วนะครับ
We'll start with a jump ball. Gains the first possession. Oh my goodness, what a move. Lays it up. Wade makes an easy basket.
โอเคสวยนะครับ อ่ะตอนนี้ตอนนี้เจอคอมปวดหัวนะครับคอมเมอร์เล่นะ โดนผมตบนะ ครับ
With the great anticipation.
นี่เลี้ยงนานนะครับถ้าเขา ไม่ยอมเลี้ยงหรือว่าไม่ยอมทำอะไร
Just too quick for the defense.
ตบได้นะครับ
Now that's what we call a brilliant pass. Knocks it down.
ถ้าเขา เลี้ยงอยู่ไม่ได้อยู่ในสถานะแบบ ถ้าเขาไม่ได้ใช้ท่าดิฟท่าเดิบอะไรเขาเลี้ยงเฉยๆก็ตบได้เลยนะครับ มันต้องดูนิดหนึ่งเนาะ ถ้าผมตบไม่ลงครับ
Gets the assist.
นี่ตบถึงครับ นะมันถือนานไม่ได้นะ อุ้ย โอ้โหไม่ทันนะ
Launches on top of defense. Better slow it down now.
วัน นี้ผมผิดเองครับ
What an incredible assist.
ถ้าถือบอลนานมันจะโดนตบแบบนี้แหละนะ อุ้ยโอ้โหเกือบ
Sets a solid screen.
หืม
Murray knocks down the three.
ผมโดนตะกีนก่อนครับ เอาไปเพื่อน
Fakes it, didn't shoot. The defender cannot keep up.
แล้วผมดัง เลยครับข้างในโล่ง
Leonard throws the hammer down.
พอข้างในโล่งเราดังได้เลยนะครับ เวทไม่ค่อยทำเลยนะตอนนี้ โอเคทันครับเกือบ
Excellent pass.
อุ้ยโอ้โห
For the dunk.
เวทวิกิ้งดังอัดนะ ครับ
Wiggins with a ferocious slam.
อืมส่งให้โลเปสครับ
Wide open for a three.
อุ้ยโหไม่ลงครับ
An unfortunate miss from downtown.
โดนเมื่อกี้ดังอัดรัวๆนะเห็นไม่ยอมเล่นเลยครับ ผมก็ไม่รู้ทำไมเขาถึงไม่ยอมเล่นนะ บอกให้พวกผมอย่างเดียวเลย โอเคครับได้อยู่
Lays it up and in. A big basket. They got the lead. Create space with the crossover. Giannis running the pick and roll.
อืมเกือบครับ โอ้โหโดนวิกินทั้งสองใส่ครับ
Ferocious slam. Another lead change in this heated game. A failed drive attempt. A wide open three.
โอเคลงครับ
What a beautiful three.
สวยครับโลเปสยิงแม่นนะ
Take the lead.
อุ้ยสวยจัดครับ โอเคเราเก็บได้ โลเปสยิงสองครับเรียบร้อยโอ้โหโลเปสเรายิงแบกครับตอนนี้ โอ้ยอย่างนี้อันตีครับอุ้ยโอ้โหโลเปสเราเกือบตบได้นะ
Giannis scores with a dunk.
จริงเราถ่วงเวลาได้นะครับยานิสเปิดอันตีตอนนี้เนี่ย โอเคครับไม่ลงวะเนี่ย
An open three on the way.
อุ้ยโอ้โห
Shot bounces off the rim. That's a nice dish.
อุ้ยโอ้โหผมโดนชน
Giannis just casually drops it in. We're back to even now.
เขากดดังรัวๆเลยครับ โอเคสวยครับอุ้ยยังบล็อกทันวะ แล้วผมชูนะครับลงครับโอเค
Drains the three-pointer.
อุ้ยอย่างนี้เขาเอาเรื่องนะ โอเคครับเอาสองแต้มทำเรื่อยๆ
Explosive finish at the rim. Pump fakes.
อุ้ยสวยครับลงวะเนี่ยไม่ลงด้วยอุ้ยลงนะครับโอเคสวยจัด
Too easy. There's still time for miracles.
โอเคตอนนี้ยันตียานิดหมดแล้วครับ นี่นะผมตบได้นะครับ
Ball away. A clever fake.
ผมน่าจะไปยิงเองไม่น่าเลยโอ้โหยานิสอันติครับเอ้ยยานิสแฟนซีใส่เลยครับ สิบหกวิ ไม่เป็นไรครับตอนนี้ เกมเป็นของเรานะครับถือหมดก็จบแล้วนะจริงๆแล้ว เฮ้ยเอาชิบหาย สวยแล้วครับ
Cut down. Four, three.
Two, one.
อุ้ยสวยจัดครับโอ้โหโล
And that concludes our game.
เปส ulti ครับ
What a performance from the home team. I'll see you next time.
เกือบ ไปนะ <laughs> เกือบไปแล้วเออ
ในการแข่งขันนี้เราได้รับการสนับสนุนจาก Double P Shop ซึ่งเป็นร้านเติมเกมออนไลน์ที่ผมใช้บริการอยู่เป็นประจำครับ ซึ่งจะช่วยให้คุณเติมเกม Dunk City หรือว่าเกมออนไลน์อื่นๆ ได้ประหยัดมากยิ่งขึ้นครับ และตอนนี้เกมก็ได้อัปเดตใหม่เป็นซีซั่นสามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีทั้ง Battle Pass ใหม่ตัวละครใหม่และชุดแฟชั่นอีกเพียบรอให้คุณจับจองเป็นเจ้าของอยู่ครับ ซึ่งเติมกับ Double P Shop ปลอดภัยแน่นอนครับ ถ้าหากว่าสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ
อ่ะสรุปเลยแล้วกันนะครับคาวายนะครับก็เป็นตัวที่เก่งนะย้ำนะครับว่ามันเก่งมากเป็นตัวละครที่เก่งโคตรนะครับกดดันได้ดีมากนะถ้าอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับเออแล้วเราเล่นเนี่ยโอ้โหเป็นตัวละครที่กดดันดีมากๆนะแต่ไม่ใช่ตัวละครที่เล่นง่ายเลยนะครับไม่ใช่ตัวละครที่แบบเล่นง่ายอะไรขนาดนั้นนะครับไม่ใช่แบบว่าเปิดมาปุ๊บเล่นเข้าใจ skill แล้วก็เก่งเลยไม่ใช่นะครับผมคิดว่าต้องเข้าใจจังหวะนิดนึงว่าจังหวะไหน steal จังหวะไหนกดได้นะครับเล่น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 ตามเกมมันมันไม่ได้นะครับเออมันเป็นตัวที่เล่นยากมากนะครับแล้วคนเนี่ยจะมุ่ง steal กันอย่างเดียวเลยก็คือเราต้องใจเย็นๆนะครับเล่นคาวายเนี่ยต้องใจเย็นจริงแต่ว่าก็ยังเป็นตัวที่เก่งอยู่นะครับเอออาจจะต้องแค่ว่ามันเล่นยากนิดนึงต้องดูจังหวะหน่อยนะครับไม่ใช่ตัวที่เล่นมั่วๆแล้วก็เก่งเลยอะไรแบบนั้นนะครับอย่างที่บอกไปนะสรุปเลยนะครับยิงแม่นอ่ะยิงแม่นสรุปเลยยิงแม่น steal ดีป้องกันได้ contest ค่อนข้างดีครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าแอบบล็อกยากไปนิดนึงเออแอบบล็อกค่อนข้างยากผมรู้สึกตบอะไรใครไม่ค่อยโดนเท่าไหร่เลยนะครับเออแต่ก็เป็นตัวที่เก่งเหมือนเดิมครับไปกับ comp ไหนก็ได้นะใครที่สนใจนะครับเป็นตัวคาวายแล้วก็ลองเอาไปเล่นไปฝึกกันดูได้นะครับนะผมก็แนะนำได้ประมาณนี้แล้วกันเนาะคาวายผมนะครับไม่ได้ช่ำอะไรขนาดนั้นเนาะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคำแนะนำคาวายผมนะมีมาโชว์เท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับใครมีเทคนิคอะไรก็คอมเมนต์เสริมผมด้านล่างได้เลยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างมากนะครับขอบคุณมากนะแชร์แชร์กันได้นะครับไปเจอกันคลิปใหม่ครับผมสวัสดีครับ